ดูเรื่อง fake news หน่อย อันนี้นะคะเป็นความบิดเบือนของข่าวนะคะกับ PhuketSandbox ที่บอกว่าควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ไม่อยู่แล้ว ตอนนี้ต้องสั่งปิดทั้งเกาะภูเก็ตไปแล้ว ทีนี้นะคะเราก็ได้มีการไปตรวจสอบเนาะกับเพจข่าวจริงประเทศไทยเนาะโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดภูเก็ตก็คือเอาจริงๆเราพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จริงซึ่งอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ทุกคนรับรู้อยู่แล้วในพื้นที่ภูเก็ต
จริง ครับ
เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ถูกสื่อสารออกไปว่าปิดเกาะทั้งเกาะอันนี้มันไม่จริงเพราะฉะนั้นมันคือการบิดเบือนข่าวนี้ไปในทางที่ทำให้คนขาดความเชื่อมั่นนะคะเพราะฉะนั้นการดำเนินการ PhuketSandbox ยังดำเนินการตามเดิมนักท่องเที่ยวยังเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่องมีการตรวจพบผู้เดินทางมาจากต่างประเทศติดเชื้อโควิดจริงที่สนามบินหนึ่งคนตอนนี้รับการรักษาแล้วส่วนผู้สัมผัสเสี่ยงสูงก็ไปกักตัวตามมาตรการแล้วแต่มีบางรายก็ต้องการกลับนะคะแล้วก็ในวันที่ หกถึงเจ็ด ก็พบผู้ติดเชื้ออีกสองรายก็ได้รับการรักษาตามมาตรการเรียบร้อยแล้วทีนี้ในภูเก็ตเองก็เลยมีการยกระดับมาตรการป้องกันการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ในจังหวัดแล้วเช่นเดียวกันตอนนี้ทำอะไรบ้างโรงเรียนหยุดไปแล้วสิบสี่วันนะคะให้หยุดก่อนเลยแล้วก็ให้เชื่อในระบบสาธารณสุขของภูเก็ตด้วยเพราะฉะนั้นใครที่ได้เห็นข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสาธารณสุขนะคะก็สามารถที่จะแจ้งร้องเรียนได้ที่สายด่วนหนึ่งห้าห้าหกหรือเป็นข่าวอื่นทั่วไปไปที่เพจนี้เลยค่ะข่าวจริงประเทศไทยของกรมประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะได้รู้เท่าทันกับข่าวปลอมข่าวบิดเบือนต่างๆค่ะ
ครับ